สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะ มาปลูกต้นรางเงินลงกระถางกันนะคะ หลังจากที่รื้อกระถางไปแล้วนะคะ เราจะเอาใส่ ลงในกระถาง เพื่อแยกเขาให้ห่างจากกันนะคะ ก็ จะใช้ประมาณ สามสี่ หัวต่อหนึ่งกระถางนะคะสำหรับกระถางใหญ่แบบนี้นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สำหรับใบของรางเงินนะคะ เขาจะอ่อนแล้วก็พับแบบนี้นะคะ บ้านไร่วังพยอมเดี๋ยวจะตัดออกนะคะ และให้เขาขึ้นใหม่แบบนี้นะคะ ก็คือถ้าขึ้นแบบนี้เขาก็จะพยุงตัวเขาเองได้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็จะตั้งแบบนี้นะคะ เดี๋ยวกระถางใหญ่นี้เราจะใส่สามหัวนะคะ ใช้หัวใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะตัด ตัดรากเก่าเขาออกนะคะ แต่ไม่ได้แช่น้ำปูนใสนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าเกิดปัญหาค่อย ลดนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะวาง วางเข้าไปเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้มีราก อยู่เส้นเดียวนะคะ ตัดออกนะคะ เพื่อให้เขาแตกรากใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วก็ฝังไปแบบนี้นะคะ อันนี้มีสองรากตัดออกนะคะ ไม้ประเภทหัวแบบนี้นะคะ เขาจะมีที่สะสมอาหารอยู่ในตัวเอง ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะ ตายง่ายนะคะ เขาจะเป็นไม้ที่ทนแรงนะคะ ถ้าเขา ไม่สามารถที่จะดูแลหัวเขาได้ เขาก็จะสลัดใบทิ้งนะคะ เราก็จะใส่ ดินเพิ่มนะคะ ให้อุ้มอุ้ม กับหัวเขานิดนึงนะคะ เวลาเรารดน้ำ ไม้มงคลของบ้านไร่วังพยอมถ้ารดน้ำก็จะใช้บทสวดอิติปิโสภควานะคะ ยันภควาตินะคะ ทุกๆวันที่รดน้ำนะคะ วันที่ปลูกก็จะใช้วันพฤหัสเป็น เป็นเกณฑ์นะคะสำหรับของบ้านไร่วังพยอมนะคะ จะไม่ไม่ไม่ดู ว่า ในเพจจะมีปลูกวันนั้นวันนี้นะคะ แต่สำหรับบ้านไร่วังพยอมนี้ก็ ทำมาปลูกมาตั้งแต่สมัยคุณตาก็จะใช้วันพฤหัสบดีนะคะ นี่ค่ะ กระถางนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะปลูกแค่ สามหัวนะคะ รอให้เขาขยายพันธุ์เองนะคะ ส่วนหัวย่อยๆต่อมาแล้วก็ จะใช้เป็น กระถางแปดนิ้วนะคะนี่ค่ะ แล้วก็จะใช้หัวใหญ่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะตัดใบออกนะคะเพราะใบเขาห้อยแบบนี้นะคะดูไม่ดีนะคะตัดออกแบบนี้เลยนะคะตัดรากออกด้วยนะคะ คือปลูกต่อหัวจริงๆนะคะนี่ค่ะ เราก็จะฝังไปแบบนี้นะคะ เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มๆวันละครั้งนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะปลูกลงกระถาง กระถางใหญ่นี่ก็แค่สามหัวนะคะแล้วก็เป็นกระถางแปดนิ้วนะคะปลูกแค่ ห้ากระถางนะคะเพื่อจะไว้โชว์นะคะ ส่วนอันนี้ เดี๋ยวบ้านล่างพยอมจะเอาไปปลูกลงดินนะคะ ก็จัดเป็นที่ที่ปลูกของเขาโดยตรงนะคะเฉพาะว่านนะคะก็จะปลูก เป็น เป็นส่วนเป็นสัตว์ไปเลยนะคะก็ไม่ปลูกลงกระถางนะคะ ไว้ขยายพันธุ์ถ้าใครสนใจก็ จะได้ ขุดจำหน่ายได้นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะปลูกไว้เพื่อให้เขาออกดอกได้โชว์ได้เห็นกันนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ปลูกต้นรางเงินนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ตอนนี้ก็เริ่มหายากขึ้นนะคะ ที่เป็นของแท้ๆของโบราณจริงๆนะคะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ